ตลาดรถยนต์ไฟฟ้า EV จีนยังไปไหวอยู่หรือไม่ จากอัตราการเติบโตที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง แถมในช่วง 5 ปีมานี้ แบรนด์ยานยนต์ EV จีนล้มไปถึง 400 กว่าแบรนด์ EP นี้นะครับ ทางเราก็ไปเจอข้อมูลที่น่าสนใจ ที่ผู้จัดการออนไลน์ได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า EV จีนมานะครับ ซึ่งพักหลังๆมานี้ เราก็จะเห็นว่าวงการยานยนต์ไฟฟ้ารวมถึง EV จีนนะครับ มีการแข่งขันที่ค่อนข้างดุเดือด ถึงมีข่าวที่ค่อนข้างร้ายแรงหลายข่าว ทั้งข่าวจริงและข่าวเท็จที่สร้างขึ้นมาเอง และช่วงกลางปี 2025 นี้นะครับ ตลาดรถยนต์จีน โดยรวมก็อยู่ในช่วงของการลดความร้อนแรงในการเติบโต จากการเปลี่ยนแปลงจากรถน้ำมันไปยังรถไฮบริดจนถึงไฟฟ้าล้วน ซึ่งถ้าหากดูภาพรวมของอุตสาหกรรมยานยนต์จีนตั้งแต่ปี 2000 ถึง 2010 มีอัตราการเติบโตเฉลี่ยต่อปีสูงถึง 34% และในช่วงปี 2010 ถึง 2020 อัตราการเติบโตชะลอตัวลงเหลือเพียง 10.5% ซึ่งถึงแม้อัตราการเติบโตจะหายไปเยอะนะครับ ก็ยังถือว่าอยู่ในระดับสูง เมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศอื่น แต่หลังจากปี 2020 นะครับ ตลาดยานยนต์ในประเทศจีนก็ส่งสัญญาณชะลอตัวอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในปี 2023 มีอัตราการเติบโตเพียง 5.58% ปี 2024 มีอัตราการเติบโตเหลือเพียง 4.59% และการคาดการณ์อัตราการเติบโตในปี 2025 นะครับ อาจจะเหลือเพียง 2.2% เท่านั้น เทียบกับประเทศที่เป็นผู้นำในวงการยานยนต์ประเทศอื่นๆนะครับ ถือว่าตกต่ำมาก โดยประเทศเยอรมันมีอัตราการเติบโตในวงการอุตสาหกรรมยานยนต์อยู่ที่ 6.4% ส่วนญี่ปุ่นนะครับ อัตราการเติบโตในตลาดยานยนต์อยู่ที่ 3.7% และถ้าหากถอยออกมาดูภาพรวม ก็มีอีกหนึ่งปัจจัยที่น่าคิดเกี่ยวกับการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้า EV ในประเทศจีน ซึ่งการเติบโตของ EV จีนนะครับ อาจจะไม่ได้มาจากกำลังซื้อพื้นฐานเป็นหลัก แต่เกิดจากแรงกระตุ้นและนโยบายของทางภาครัฐ และอาจจะได้รับเงินอุดหนุนเพิ่มเติมจากทางรัฐบาลท้องถิ่น และการแข่งขันของอุตสาหกรรมยานยนต์ EV จีนนะครับก็ยังคงร้อนแรง โดยเฉพาะในเรื่องของสงครามราคา ซึ่งประเด็นของสงครามราคานะครับ แม้แต่ทางเทสลาก็ยังเข้าร่วมวงด้วย และเมื่อรถยนต์ไฟฟ้านะครับทำสงครามราคาแล้ว รถยนต์สันดาปทั่วไปก็มีการปรับกลยุทธ์เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น Volkswagen Toyota หรือ Honda จากการแข่งขันอย่างดุเดือดตลอด 5 ปีที่ผ่านมานะครับทำให้แบรนด์ EV จีนล้มหายกว่า 460 แบรนด์ จากที่เคยมีมากกว่า 500 แบรนด์ โดยปัจจุบันนะครับเหลือแบรนด์ใหญ่ๆราวๆ 40 กว่าแบรนด์เท่านั้น ที่ยังคงสถานะดำเนินกิจการ และแบรนด์ที่มียอดขายต่ำกว่า 1,000 คันต่อเดือนในประเทศจีนนะครับก็ส่อแววจะไปไม่รอดอย่างต่อเนื่อง และเมื่อแบรนด์ล้มหายไปแล้วนะครับ ก็ยังส่งผลกระทบกับผู้ใช้รถยนต์ในแบรนด์นั้นๆไปด้วย เพราะเมื่อแบรนด์ล้มละลายแล้วนะครับ ก็ต้องเผชิญปัญหาใหญ่หลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศูนย์บริการ อะไหล่หรือชิ้นส่วนสำคัญอย่างอื่น ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่หรือมอเตอร์ หนักเข้านะครับก็อาจจะเจอการซ่อมที่ไม่มีกำหนดเสร็จ หรือแม้กระทั่งประกันที่ปฏิเสธความคุ้มครอง แถมมูลค่ารถยนต์จากแบรนด์ที่เลิกกิจการนะครับก็ลดลง มือสองขายแทบไม่ได้ และถึงแม้ว่าประเทศจีนนะครับจะมีแบรนด์ยานยนต์มากมาย แต่ก็มีเพียงไม่กี่แบรนด์ที่ชาวจีนคุ้นเคย อย่างแบรนด์ไฮไฟที่ล้มละลายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งในประเทศไทยเราก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยกัน เนื่องจากยังไม่ได้มาทำตลาดในเมืองไทย และปัจจุบันแบรนด์นี้ก็เตรียมฟื้นกลับมาอีกครั้ง หรือแบรนด์ NIO นะครับก็เซหลายรอบเหมือนกัน และอีกหนึ่งกรณีที่อาจจะกระทบถึงไทยนะครับ อย่างแบรนด์เนต้าซึ่งในประเทศจีนก็เข้าสู่สภาวะล้มละลายแล้ว โดยผู้ใช้ EV แบรนด์เนต้าในจีนนะครับก็ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกันที่มีการปฏิเสธการรับประกันจากแบรนด์นี้ มูลค่ารถยนต์ไฟฟ้ามือสองลดลงอย่างรุนแรง ส่วนเนต้าในประเทศไทย กรมสรรพสามิตก็เตรียมเอาผิดและเรียกค่าปรับหลังหยุดการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย และผลิตรถยนต์ไฟฟ้า EV ชดเชยไม่ทันตามเงื่อนไข โดยกระบวนการของสรรพสามิตได้มีการระงับการจ่ายค่าชดเชยให้กับบริษัทเนต้าประเทศไทยแล้ว และขั้นตอนต่อไปนะครับก็เป็นการพิจารณารายละเอียดเรื่องค่าปรับ ซึ่งเงื่อนไขนี้จะสิ้นสุดในวันที่ 31 ธันวาคม 2568 ทางเนต้าหากชดเชยผลิตไม่ทันจำนวนกี่คัน ก็ต้องมีการปรับตามเงื่อนไขต่อไป ซึ่งปัจจุบันนะครับก็มีการสังเกตว่าสถานการณ์ของเนต้าไม่มีการผลิตในประเทศไทยอีกแล้ว แม้ว่าจะไม่ถึงระยะเวลาสิ้นสุดตามสัญญาที่กำหนด ก็เริ่มหากระบวนทางกฎหมายในการดำเนินงาน การปรับตามเงื่อนไขสัญญาไม่ว่าจะเป็นค่าปรับจากฐานภาษีที่ให้สิทธิประโยชน์จาก 8% ลงมาเหลือ 2% ค่าปรับจากเงินชดเชย 1.5 แสนบาทต่อคัน บวกกับเรื่องดอกเบี้ย และค่าปรับที่คิดทวีคูณไป 1-2 เท่า ซึ่งทางสรรพสามิตจะทำการปรับกับผู้ประกอบการไม่ได้มีผลกับประชาชน ซึ่งผู้ประกอบการผิดเงื่อนไขจึงจำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมาย นอกจากนี้นะครับทางสรรพสามิตยังเตรียมเสนอคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติหรือบอร์ด EV ในการสร้างกระบวนการเงื่อนไขที่เหมาะสม เพื่อลงโทษและระงับการจ่ายเงินชดเชยให้ผู้ประกอบการที่ผิดเงื่อนไข เพื่อให้สรรพสามิตนะครับสามารถระงับการจ่ายเงินชดเชยให้กับผู้ประกอบการที่ผิดเงื่อนไขได้ทันท่วงที ซึ่งการล้มละลายของรถยนต์ EV จีน นอกจากจะทำลายความเชื่อมั่นของผู้บริโภคแล้ว ยังเป็นการเปิดจุดอ่อนในวงการ EV ซึ่งสำหรับในประเทศไทยนะครับแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้า EV จีนแบรนด์ไหนที่เสี่ยงจะล้ม ทางเราก็เคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is change world กับเรา NEOTECH_THAILAND.